มา วันนี้เรามากินน้ำพริกปลาทูป่นปลาทูนะคะ กินน้ำพริก ไปค่ะมะเขือพวง มีแตงด้วยนะคะทุกคน ยอดฟักทอง ต้มผักกาดดองต้มเคี่ยวนานๆให้ผักเขานิ่มๆหน่อยนะคะทุกคน ป่นปลาทูก็ใส่มะเขือยาวไปด้วย เอาขึ้นมานอกน้ำเย็น หวานมาก หวานมากเลย อร่อยมากๆฟินมากๆยอดฟักทอง ต้มผักกาดดองต้มเคี่ยวนานๆให้ผักเขานิ่มๆหน่อยนะคะทุกคน กินผักเยอะๆนะทุกคนเนาะ ต้มผักกาดดองต้มเคี่ยวนานๆให้ผักเขานิ่มๆหน่อยนะคะทุกคน เอาขึ้นมานอกน้ำเย็น หวานมาก สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราก็มาทานข้าวกันนะคะทุกคนจ๋า ไปค่ะมะเขือพวง ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาผักลงไป คลุกคลุกคลุกให้ทั่ว ต้มผักกาดดองต้มเคี่ยวนานๆให้ผักเขานิ่มๆหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ น้ำพริกอีกคำหนึ่งคำโตๆไปค่ะ1 2 3มะเขือพวง มา วันนี้เรามากินน้ำพริกปลาทูป่นปลาทูนะคะ กินน้ำพริก หวาน ผักปลอดสาร เอาขึ้นมานอกน้ำเย็น หวานมาก ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ไปค่ะมะเขือพวง มะเขือพวง ยอดฟักทอง ที่เราเด็ดมานะคะแล้วก็เอามาลวกนะคะแล้วก็นี่คือผักจิ้มของเรานะคะ อันนี้ก็คือ ป่นปลา อร่อยมากๆฟินมากๆมา วันนี้เรามากินน้ำพริกปลาทูป่นปลาทูนะคะ กินน้ำพริก เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวคลิปก็จะยาวเกินไปนะคะทุกคนจ๋ายอดฟักทอง ที่เราเด็ดมานะคะแล้วก็เอามาลวกนะคะแล้วก็นี่คือผักจิ้มของเรานะคะ อันนี้ก็คือ ป่นปลา ไปค่ะมะเขือพวง มีแตงด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราก็มาทานข้าวกันนะคะทุกคนจ๋า ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราก็มาทานข้าวกันนะคะทุกคนจ๋า อร่อยมากๆฟินมากๆ หวาน ยอดฟักทอง ที่เราเด็ดมานะคะแล้วก็เอามาลวกนะคะแล้วก็นี่คือผักจิ้มของเรานะคะ อันนี้ก็คือ ป่นปลา ยอดฟักทอง ผักปลอดสาร หวาน น้ำพริกอีกคำหนึ่งคำโตๆ ไปค่ะหนึ่งสองสาม อร่อยมากๆ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวคลิปก็จะยาวเกินไปนะคะ ทุกคนจ๋า เอาขึ้นมานอกน้ำเย็น หวานมาก